เมื่อคืนเวลาที่สอนพระคัมภีร์ บทสดุดี ที่แปดสิบสี่ พ่อได้เล่าประสบการณ์เล็กๆที่เมื่อวานพ่อมีโอกาสได้พบ มี อาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์มาทำหน้าที่บรรยาย บางสิ่งบางอย่างให้กับทางกระทรวง เป็นผู้ใหญ่ แต่งตัวสวย ดูสุภาพมากๆเป็นคนมีการศึกษามาก เขาแวะมา พร้อมกับเจ้าหน้าที่อาจารย์อีกท่านหนึ่งของที่มาด้วยกันของที่มาทำงานที่กระทรวงนั้น เพื่อจะมาเยี่ยมพ่อ เราไม่เคยพบกัน แต่เขาเรียนพระคัมภีร์มานาน เคยส่งทุกสิ่งที่เขียนภาษาฮีบรูพ่อเขียนเขาก็เขียนเพราะเขาเป็นอาจารย์ เขาทำหลายสิ่งหลายอย่างจนพ่อประทับใจแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเมื่อวานนี้เขาก็ดันด้นมาอุตส่าห์ให้คนขับรถจาก โรงแรมหนึ่งที่เขาไปบรรยายที่นั่นตัวเขาเองมาจากทางภาคเหนือ และเมื่อมาแล้วก็ อยู่ในชุดที่เพิ่งบรรยายเสร็จแต่งตัว เหมาะสมและก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ เข้ามาพ่อก็แปลกใจเพราะพ่อก็ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดคอวิ่นกำลังทำสวน ก็ มุกก็เปิดประตูพาเข้ามาพ่อบอกว่ามีคนมาหาพ่อก็มองแต่ไกลใคร มุกก็บอกว่าไม่รู้ ที่สุดแล้วเมื่อเดินมาใกล้พ่อก็เดินเข้าไปแล้วก็ทักทายแล้วเขาก็เอ่ยชื่อเป็นชื่ออาจารย์ที่เราก็เห็นเป็นประจำบน Facebook เวลาที่เรียนกับพ่อเกือบทุกคืน บันทึกละเอียดมาก เขียนภาษาฮีบรูสวยด้วย แล้วก็เมื่อเจอกันพ่อก็แปลกใจเมื่อบอกชื่อพ่อก็จำได้ ก็ดีใจ ขอบคุณที่แวะมาเขาตั้งใจที่จะมาพบ มาพร้อมกับผลไม้มาพร้อมกับขนมจีนน้ำยา หิ้วมาฝาก เรานั่งคุยกันพักหนึ่ง เขาใส่สร้อยมีกางเขนชัดเจน แต่เมื่อคุยกันไปพักหนึ่งก็ทราบว่าเขาไม่ใช่คาทอลิก เขารักพระเจ้ามายาวนาน เขาเข้าวัดมายาวนาน เขาเรียนพระคัมภีร์และพ่อมั่นใจว่าคนที่เป็นระดับอาจารย์ขนาดนั้นถ้าเรียนกับพ่อ เขาคงทะลุปลุกโปร่งทีเดียว เขามีความเชื่อ น่าทึ่งจริงๆเวลาที่เขาเล่าประสบการณ์ พ่อบอกว่าอาจารย์ อาจารย์เป็นคาทอลิกมากกว่าพ่ออีก เขารักพระเจ้า เขาใส่กางเขนชัดเจน และบอกว่าไปวัดเสมอเพียงแต่ไม่ได้รับศีลมหาสนิทเพราะรู้ว่ารับไม่ได้ แบบนี้ใช่ไหม ที่เป็นความเชื่อ หรือว่าใส่ชุดแบบนี้ แต่มีชีวิตไม่ค่อยมีความเชื่อนัก พระเจ้าวันนี้พบกับหญิงชาวซิโรเฟนิเชีย ภาษาดูรุนแรงไปหน่อยแต่เป็นภาษาไฮเปอร์โบลเพื่อจะได้สนทนากับนาง นางติดตามพระองค์นางขอร้องนางเชื่อที่สุดคำพูดของพระเยซูเจ้า หญิงเอ๋ยความเชื่อของเจ้ายิ่งใหญ่ บางทีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ อาจจะไม่จำเป็นต้องรับศีลล้างบาปก็ได้ พระจิตเจ้าอยู่กับเรา นักบุญเปโตรเคยไปเจอคนต่างศาสนา เขายังไม่ได้รับศีลล้างบาป แต่พบว่าเขามีพระจิตเจ้า คนที่เจริญชีวิตในความดี คนที่เจริญชีวิตในความรักความชื่นชมความสงบความอดทนความเมตตาความใจดีนั่นเป็นผลของพระจิต ดังนั้นคำถามสำคัญสำหรับพ่อก็คือ พ่อได้ไตร่ตรองถึงสิ่งนี้และพระวาจาในวันนี้ และเราเป็นคริสตชนเป็นคาทอลิกรับศีลล้างบาป ตัวพ่อเอง เป็นคนที่ดำเนินชีวิตตามผลของพระจิตไหม เป็นคนดีหรือเปล่า ดังนั้นความเชื่อทำให้เราแสวงหาความดีพระเจ้าเป็นองค์ความรัก พระเจ้าเป็นองค์ความดีถ้าใครฟังพ่อสอนเมื่อคืนพ่อตั้งคำถามที่ค่อนข้าง ค่อนข้าง สุ่มเสี่ยงทางเทววิทยา เพราะการมีพระเจ้ามีชีวิตพระนั้นมันไม่ถูกลิมิตด้วยเส้นของศาสนาใดเลย เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ไม่ได้แปลว่าต้องมารับศีลล้างบาปเป็นคาทอลิกจึงจะมีพระเจ้าได้ เพราะพระเจ้าสถิตทุกหนทุกแห่งและการรับศีลล้างบาปคือการเชื่อในพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า แต่บ่อยครั้งเวลาที่เราเป็นคริสตชนพ่อนั่งคุยกับอาจารย์เมื่อวานพ่อนับถือจริงๆน่าเคารพ และพ่อเชื่อว่าเขาคงไปวัด ถ้าพ่อสมมุติไม่ได้บวชเป็นพระสงฆ์ พ่ออาจจะไม่ได้ไปวัดเหมือนเขา แม้พ่อจะรับศีลล้างบาป อันนี้คือข้อเท็จจริงที่ทำให้เราต้องเปิดใจกว้างและมีความสุข มองเพื่อนพี่น้องของเราแม้มีความเชื่อที่ต่างกันแต่ใครก็ตามที่แสวงหาความดีเจริญชีวิตในความดีน่าเคารพหญิงชาวซีโรเฟนิเชียนคนนี้ ที่สุดแม้จะถูกพระเจ้าพูดอย่างรุนแรงแต่วิธีพูดของพระองค์เขาเรียกว่าภาษาไฮเปอร์โบล เพื่อเร่งดีกรีให้เธอยืนยัน และเธอก็บอกว่า ทุกอย่างนั้นเธอยอมรับ และพระเจ้าบอกหญิงเอ๋ยความเชื่อของเจ้ายิ่งใหญ่ จงเป็นไปตามที่เจ้าปรารถนา ความเชื่อทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ดังนั้นวันนี้พ่ออยากให้พวกเราได้มองเห็นภาพของพระศาสนาจากชีวิตของพวกเราที่ต้องมีผลของพระจิตเจ้าในชีวิต มีความสุขกับทุกคนรอบข้าง แม้คนบาป แม้คนที่บกพร่องจริงๆ เขาก็เป็นลูกของพระเจ้า และเขาต้องการความเห็นใจเขาต้องการความรักความเมตตา และเราไม่ใช่ผู้พิพากษา พระเจ้า รักเขาพระเจ้าให้เหมือนกับพี่ชายคนโตที่ตัดสินน้องคนเล็กแต่บิดาสวมกอด มีอะไรไหมล่ะ และวันนี้พ่อสรุปประกาศกเยเรมีย์ เป็นบทอ่านที่สวยงามมากจริงๆเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ด ซึ่งพระเจ้าเป็นแบบนี้ no limit ไม่มีขีดจำกัดจริงๆพระเจ้าเป็นอย่างไร องค์พระผู้เป็นเจ้าสำแดงพระองค์จากแก่เขาจากที่ไกล <coughs> ตรัสว่า เรารักท่านด้วยความรักนิรันดร เป็น eternal love เป็นความรักนิรันดรดังนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อท่านตลอดไปเยรูซาเล็มกำลังล่มสลาย การตำหนิมากมาย แต่ที่สุดพระเจ้าตรัส อิสราเอลพรหมจารี เราจะสร้างท่าน และท่านจะถูกสร้างขึ้นใหม่ ท่านจะแต่งตัวงดงามถือรำมานาอีก ออกไปเต้นรำกับผู้ที่ร้องเพลงฉลองยินดี มีแต่การเปลี่ยนแปลงมีแต่การฟื้นฟู ไม่มีการ ทำลายสำหรับพระเจ้า และพรุ่งนี้เราจะได้ยินพระวาจาที่สวยงามมากเพราะบัญญัติของพระเจ้าถูกละเมิดตลอดที่สุดพระเจ้าบอกว่าเราจะเขียนบัญญัติใหม่ลงบนผนังดวงใจของเจ้า เขียนบนก้อนหินนั้นเจ้าก็ละเมิด แต่เราจะเขียนในหัวใจของเจ้า พี่น้องที่รักครับพระเจ้าของเราเป็นแบบนี้ พระเจ้าสวยงามที่สุดเป็นองค์ความงามถ้ามองในแง่ของสุนทรียศาสตร์ เป็นองค์ความจริงถ้ามองในแง่ของปรัชญา เป็นพระเจ้าองค์ความรักถ้ามองในแง่ของเทววิทยา พระเจ้าเป็นทุกสิ่งที่สูงสุด รวมอยู่ในพระองค์ และไม่มีลิมิตไม่มีความจำกัดของความรักเมตตาความงามถ้าเราเห็นพระสันตะปาไปที่แคนาดา มีฉากหนึ่งที่ประทับใจมาก มีคุณแม่อุ้มลูกที่หน้าตาเขาอาจเป็นพิการ หน้าตาดูเหมือนไม่สมประกอบเลย พระสันตะปาอุ้มเขา มองดูเขาจะเห็นภาพที่อ่อนโยนมาก เขาก็เป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้า และพระสันตะปาได้โอบกอดเด็กคนนั้นคุณแม่วางไว้ให้บนตักเราจะเห็นว่าดูเหมือนว่าเป็นเด็กที่ ไม่ปกติหน้าตาเขา แต่นั่นคือ ไม่มีลิมิตอย่างที่พ่อบอก ความรักไม่มีขีดจำกัด การให้อภัยไม่มีขีดจำกัด ขอพระเจ้าเสริมกำลังพวกเราในความเข้าใจพระวาจา และพระวาจานี้คงไม่ใช่ความพยายามของเรามั้ง แต่เป็นพลังของพระวาจาที่จะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุข ในความรักและความเมตตา อาเมน